เมื่อจิตเข้าถึงความว่างอันเป็นอุเบกขา สัญญาความจำได้หมายรู้ในรูปเสียง กลิ่นรสและสัมผัสอย่างหยาบย่อมดับลง ทำให้นึกคิดถึงเหตุการณ์ในอดีตได้ยาก แม้จะพยายามท่องจำบทธรรม ก็ไม่สามารถจดจำได้ เพราะความว่างเป็นดั่งเครื่องตัดขาดทั้งอดีตและอนาคต จำกัดให้จิตอยู่เพียงในปัจจุบัน ท่านจุลปันถกก็เป็นเช่นนั้น แม้พยายามเรียนคาถาพันนาพระพุทธคุณเพียงบทเดียว แต่ผ่านไปถึงสี่เดือนก็ยังจำไม่ได้ จนถูกพระมหาปันถกพี่ชายของตน ตำหนิว่าเป็นคนหัวทึบ และถูกขับออกจากวัดโดยไม่รู้ว่า ขณะที่พยายามท่องจำอยู่นั้น ท่านจุลปันถกได้ฝึกฝนสมาธิไปพร้อมกัน จนกระทั่งจิตเข้าถึงธรรมเอก คือฌานสี่ซึ่งมีอุเบกขาบริสุทธิ์ และสามารถพัฒนาต่อไปถึงฌานสมาบัติได้ตามลำดับ ด้วยเหตุนี้ สัญญาของท่านจึงดับเป็นระยะระยะ จนไม่อาจจดจำบทธรรมใดได้เลย แม้พระมหาปันถกจะเป็นพระอรหันต์แล้ว ก็ยังไม่อาจล่วงรู้วาระจิตของท่านจุลปันถก หรือช่วยส่งเสริมธรรมขั้นสูงให้ได้ เพราะท่านจุลปันถกเป็นพุทธเวไนย คือผู้ที่ต้องฟังธรรมจากพระพุทธองค์โดยตรง จึงจะสามารถบรรลุธรรมได้ พระพุทธองค์ทรงทราบเรื่องนี้มาโดยตลอด แต่ทรงรอให้ถึงเวลาที่เหมาะสม เมื่อโอกาสนั้นมาถึงพระองค์จึงประทานผ้าขาวบริสุทธิ์ให้ท่านจุลปันถก พร้อมกับให้ลูบคลำผ้านั้นไปมา และบริกรรมว่าระโชหรนังระโชหรนัง ผ้าเช็ดฝุ่น ไม่นานนัก ผ้าขาวที่อยู่ในมือกลับค่อยๆหม่นหมอง และดำคล้ำเหมือนผ้าเช็ดหม้อ ท่านจุลปันถกเห็นดังนั้น จึงเกิดสติคิดได้ว่า แต่ก่อนผ้าผืนนี้ขาวบริสุทธิ์ แต่เมื่อถูกลูบคลำบ่อยๆ ก็กลับเปื้อนหม่นคล้ำ สรรพสิ่งช่างไม่ยั่งยืนจริงๆ ด้วยเหตุนี้ท่านจึงใช้ผ้าผืนนั้นเป็นอารมณ์กรรมฐาน เปรียบเทียบกับอัตภาพร่างกายของตน แล้วเจริญวิปัสสนาไปตามลำดับ จนในที่สุดก็บรรลุเป็นพระอรหันต์ในวันนั้นเอง